มาเรารู้ทัน แต่ว่าตอนที่จะนั่งสมาธิเนี่ยใช้ใจที่ปกติ นะ ไม่ใช่ใจที่โลภแต่ที่โลภคืออยากดี อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีแล้วไปบังคับมันอันนั้นเราจะไม่ได้เห็นของจริง นะ ตรงนี้เริ่มบังคับนิดหนึ่งแล้วนะ เริ่มบังคับแล้ว ธรรมดาธรรมดาสิ ธรรมดาที่สุด เออธรรมดาอย่างนี้แหละนะแล้วทำกรรมฐานไป แล้วถ้าจิตมันขยับเขยื้อนอะไรก็ก็มันจะรู้เองแหละ ไม่ได้ไปฝึกให้มันนิ่งๆ เบอร์สอง
เบอร์สอง ช่วงช่วงหลังภาวนาในรูปแบบมากขึ้น รู้สึกว่าจิตมีกำลังมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
อืม
และเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้น ขอหลวงพ่อแนะนำสิ่งที่ยังติดขัดอยู่และสิ่งที่ควรทำเพิ่มเติมด้วยครับ
ทำต่อนะจิตมันยังฟุ้งอยู่ สมาธิมันยังไม่พอนะเบอร์หนึ่งนะสมาธิเขาดีนะ แต่มันมันเพ่งแรงไปนิดนึงมันเกินไปนิดนึง ของเบอร์สองนะใจมันยังวอกแวกวอกแวกอยู่นะ งั้นทำในรูปแบบทุกวันทุกวันมีเวลาเมื่อไหร่มีเวลาตอนไหนทำมันตอนนั้นนะ นะมีเวลาห้านาทีสิบนาทีก็ทำไปเรื่อยนะ นั่นจะเก็บแต้มไปเรื่อยๆจิตจะได้มีกำลัง นะ ที่ภาวนานะใช้ได้นะแต่จิตกำลังมันยังไม่พอ นะ ทำอีกทำถูกแล้วก็ทำอีกนะอย่าเลิก เบอร์สาม
เบอร์สาม ปฏิบัติในรูปแบบโดยใช้วิธีดูร่างกายหายใจ
อืม
จิตหลงแล้วรู้
อืม
เห็นแสงสว่างตอนทำสมาธิ
อืม
รู้สึกกลัวจิตเลยดีดออกจากสมาธิ
อืม
หากครั้งใดไม่เกิดแสงสว่างจะนั่งได้นาน
อืม
เมื่อจิตรู้สึกอิ่มจะดีดออกจากสมาธิอัตโนมัติ
อืม
เวลานอนดูร่างกายหายใจจนหลับ ตื่นมายังรู้สึกถึงการหายใจอยู่
ใช่ ใช่มันจะหายใจต่อ
ในระหว่างวันเห็นความปรุงแต่งของจิตตลอดเวลา
อืม
จนบางวันรู้สึกเหนื่อย
อืม
ติดเพ่งฟุ้งซ่านจิตไม่ถึงฐานขอหลวงพ่อชี้แนะแนวทางกับการปฏิบัติด้วยค่ะ
อืม อืม มาเล่าอาการทีเดียวหมดเลยทุกอย่างซึ่งมันไม่ได้เกิดทุกอย่างพร้อมๆกันหรอกนะ บางทีก็เพ่งบางทีก็หย่อนไปบางที รู้เป็นขณะขณะไปนะ ทำได้ดีแล้วนะ ทำได้ดีแล้ว มีความภาคเพียรขยันคอยรู้คอยดูอยู่เรื่อยๆดีนะ แต่จิตมันยังขยันฟุ้งซ่านอยู่นะ นะงั้นในรูปแบบเราไม่ทิ้งนะ ค่อยๆทำทุกวันทุกวันสะสมไปไม่รีบร้อนหรอกแต่ไม่ขี้เกียจ ถ้าทำทุกวันทุกวันเนี่ยจิตจะมีกำลังขึ้นมา ตรงนี้จิตมันยังไม่ค่อยมีแรง รู้สึกไหมตัวเนี้ย มันยังไม่ค่อยมีกำลังนะ บางคนทำยังไงทำไงจิตก็ไม่มีแรงสักทีนะ มันเหมือน ตักน้ำใส่ตุ่มที่รั่ว วันวันหนึ่งเอาเวลาไปวอกแวกเรื่องอื่นเกินจำเป็นนะ เพราะฉะนั้นเรามีวินัยในตัวเองยุ่งกับโลกเท่าที่จำเป็น นะเอาเวลา มากที่สุดที่ทำได้อะมาอยู่กับตัวเองเรียนรู้ตัวเอง นะ แล้วจิตใจเราจะมีกำลังขึ้นนะ เบอร์สามจิตมันหลงไปแล้วรู้สึกไหม นะถ้ารู้เราใช้ได้ เบอร์สองก็หลงแล้วเบอร์หนึ่งก็หลงแล้วรู้สึกไหม จิตมันไหลไปมันหลงไปในโลกของความคิดนะ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะจิตหลงแล้วรู้นะทุกคนแหละต้องทำ เบอร์สี่ตื่นเต้นรู้สึกไหมเบอร์สี่ นะตื่นเต้นรู้ว่าตื่นเต้นนะรู้อย่างที่มันเป็น อ่ะ
เบอร์สี่ เพิ่งเริ่มปฏิบัติ ขอหลวงพ่อช่วยแนะนำวิธีปฏิบัติให้ถูกต้องตามจริตด้วยค่ะ
เพิ่งเริ่มนะดีแล้วนะ คนที่ทำมาเยอะๆส่วนใหญ่ติดสมาธิ นะ เพิ่งเริ่มอย่างนี้รู้สึกตัวไปตามธรรมชาติธรรมดา แต่ทุกวันรักษาศีลห้า ทุกวันต้องไหว้พระสวดมนต์นะ นั่งสมาธิหายใจไปพุทโธพุทโธไปก็ได้ นะแล้วจิตเราเป็นยังไงคอยรู้ไว้ ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะแล้วเวลาออกมาอยู่กับโลกข้างนอกเนี่ย คอยอ่านใจของเราเอง เราเห็นหน้าคนนี้เราเกลียด เกลียดเรารู้ว่ากำลังเกลียด